มีอีเมลมาแจ้งเตือนว่าให้อัปเดตข้อมูลการเสียภาษีของสหรัฐอเมริกากัน ถ้าเราไม่อัปเดตข้อมูลเนี่ยนะครับ เราจะโดนภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มาดูวิธีการทำกันนะครับว่าเขาทำกันอย่างไรสำหรับยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะครับ ขั้นแรกเลยให้เราเข้าที่ adsense dot google dot com นะครับ แล้วก็กด enter เลยมันก็จะขึ้นตรงนี้มาให้ แล้วเราก็ล็อกอินด้วยอีเมลของ YouTube เรานะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วหน้าแรกก็เป็นประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็น AdSense ของผมที่ ผมทำจากพันทิปกับทำ AdSense ที่เอาโฆษณาไปติด อ่าเสร็จแล้วเรามาดูตรงนี้กันเห็นไหมครับ มันก็จะมีเตือนและขอให้ดำเนินการมีบางสิ่งบางอย่างต้องตรวจสอบในการชำระเงิน AdSense ไปที่การชำระเงิน แต่ถ้าใครยังไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมมันเลย มันใกล้จะเลยเวลาเขาก็เลยเตือน วิธีการก็ให้เราเลื่อนดูตรงนี้ครับ การชำระเงิน แล้วก็ข้อมูลการชำระเงิน ข้อมูลการชำระเงินเสร็จใช่ไหมครับ เรารอสักครู่หนึ่ง ตอนแรกผมก็เอ๊ะมันไม่ขึ้นเนาะ ก็ลองดูเห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าเกิดปัญหากับบัญชีการชำระเงินของคุณ ก็คลิก dropdown ตรงนี้ลงมาเลยครับ นี่ตรงนี้ครับ แบบฟอร์ม ภาษีของคุณจะหมดอายุวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แบบฟอร์มภาษีเราเลยไหมครับ อาจจำเป็นต้องหักภาษีสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการชำระเงินคืนนะครับ หรือระงับการชำระเงินคืนทั้งหมดจนกว่าแบบฟอร์มภาษีใหม่ที่คุณส่งจะได้รับการอนุมัติ อ่ะมาทำกันเลยนะครับ เราก็จะมาส่งแบบฟอร์มกันใหม่ ขั้นแรกเราก็กดตรงเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ปุ่มเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เขาก็จะบอกว่าแบบฟอร์มเราก็ จะ หมดอายุแล้ว มันก็มีขึ้นนู่นเนี่ยเนี่ยมานะครับ เราก็ส่งแบบฟอร์มใหม่เลยครับ ตรงนี้ ส่งแบบฟอร์มใหม่เสร็จแล้วเราก็เริ่มกรอกแบบฟอร์มใหม่ ทำตามผมไปเลยนะครับ ก็ยากอยู่เหมือนกันนะ หลายขั้นตอนมาก ผมก็ เริ่มเลยนะครับ มันก็จะบอกทำเสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง เอามาลองดูกันว่าเขาทำกันอย่างไรนะครับ อย่างแรกเขาให้ทำอะไรเนี่ย ให้กรอกนี้อีกแล้วล่ะครับ อ่ะ ผมใส่ password ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ใส่ password เสร็จแล้วกด next อ่า เสร็จแล้วก็เข้ามาที่ข้อมูลการชำระเงิน ไม่รู้ทำไมให้ล็อกอินอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ทำตามไปเลยแล้วกันนะครับ ก็พอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ นี่ทำตามไปเลยนะครับ เราเป็นบุคคลธรรมดาใช่ไหมครับ ก็คลิกบุคคลธรรมดา กดถัดไป พอถัดไปก็จะโผล่ขึ้นมาคุณเป็นพลเมืองหรือผู้พำนักของสหรัฐอเมริกาใช่หรือไม่ เราก็ตอบว่าไม่ ถัดไป เสร็จแล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็เลือกข้อแรกเลยครับ W ขีดแปด สาม บี เอ็น แบบฟอร์มนี้มักใช้กับบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้มีสัญชาติอเมริกันเนาะ ก็ใส่อันนี้ไป เสร็จแล้วก็เริ่มกรอกแบบฟอร์มอันนี้กัน ทำตามผมไปทีละขั้นเลยนะครับ ก็เลยมาทำคลิปอันนี้เอาไว้ดูเผื่อปีหน้าจะเอ้ยเผื่ออีกสามปีหน้าจะได้ใช้นะครับ ของผมก็ขึ้นเป็นอย่างนี้เลย ประเทศพลเมืองเราก็มาเลือกตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ชื่อ ประกอบธุรกิจในนามนิติบุคคลอะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับ เราก็นี่เลยเพราะเราเป็นบุคคลธรรมดานะ ก็เข้าตรงนี้เลยครับ แล้วก็เลือกประเทศไทยก็เลือกเอาครับ ประเทศไทยอยู่ตรงไหนน่าจะอยู่ล่างๆเลยนะทอทหาร นี่กดไทย เลือกไทยเสร็จแล้วก็เป็น ที ไอ เอ็น ต่างประเทศหรือ ที ไอ เอ็น ของสหรัฐอเมริกาไอ้ตรง ที ไอ เอ็น ต่างประเทศเราก็กรอกเลขที่ผู้เสียภาษีเราไปนะครับ อ่าหลังจากที่กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดถัดไปนะครับกดเลขที่ผู้เสียภาษีเราต่างประเทศก็คือเราเนี่ยแหละครับถ้าเป็นอันนั้นก็เป็นของอเมริกาเขาก็กดถัดไปนะครับ กดถัดไปเสร็จปุ๊บก็จะเป็นไทยแล้วก็ใส่ที่อยู่ ผมขอใส่ที่อยู่ก่อนนะผมจะพยายามตัดให้น้อยที่สุดนะครับแต่มันมีข้อมูล ที่เป็น ส่วนตัวหน่อยก็เลยจะไม่ค่อย มันทำกันยากหน่อยเนาะ <laughs> สงสัยต้องใส่ภาษาอังกฤษนะ อ่า อ่าโอเค ก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ ใส่ภาษาไทยเมื่อกี้มันขึ้นโชว์ว่า อะไรก็ไม่รู้ แต่มันเป็นที่อยู่ ตามทะเบียนบ้านเฉยๆ อ่ะที่อยู่ที่จะส่งเป็นที่อยู่เดียวกับที่อาศัยถาวรอ่ะผมติ๊กไปแล้วกันนะครับ ใส่ไป แล้วเราก็กดถัดไปจะได้ไม่ต้องกรอกใหม่นะครับเขาก็ส่งไปพยายามใส่ที่ที่เราอยู่นะครับก็กดถัดไป พยายามจะไม่ตัดนะครับเพราะว่าถ้าตัดแล้วมันงงนะครับผมก็ นี่อะไรครับฉันไม่มีสิทธิ์ได้อัตราภาษีหากหน้าที่จ่ายลดลงฉันมีสิทธิ์ได้รับอัตรา ฉันมีสิทธิ์ได้รับอัตราหักภาษีณที่จ่ายที่ลดลง นี่ต้องบอกอันนี้เนาะ นะครับเราได้รับสิทธิ์นะครับแล้วก็บอกว่า เราอยู่ในประเทศอะไรเนาะอันนี้ก็คือฉันไม่ได้รับสิทธิ์ก็เป็นคนอเมริกันนั่นเอง การเสียภาษีมันไม่เหมือนกันนะครับก็ตอบตรงนี้ตอบเป็นไทยไป แล้วก็เงื่อนไขและอัตราพิเศษ ค่าลิขสิทธิ์ YouTube ข่าวคุณอาจได้รับการยกเว้นเสียภาษีหักหน้าที่จ่ายในอัตราที่ลดลงสำหรับรายได้บางประเภทที่ได้รับในสหรัฐอเมริกาเลือกหนึ่งอันเนาะก็ เลือกได้มากกว่าหนึ่งข้ออ้าวรายได้จาก AdSense แล้วกันนะครับ for YouTube เนาะเราก็เป็นอันนี้อยู่แล้วล่ะ เห็นนะ อันแรกเลยนะผมพยายามจะไม่ตัดนะครับบทบัญญัติมีอยู่ข้อเดียวนะครับเลือกตามนี้ไปเลยนะครับเราได้รับการยกเว้นเนาะ ก็ อัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามสนธิสัญญานะครับอัตราที่เราจะต้องโดนหักนะ ติ๊กทุกอันนะครับ สาเหตุที่ทำให้รับได้รับการอันนี้ก็เพราะว่าในฐานะที่มีสถานะพลเมืองผู้เสียภาษีในประเทศที่ระบุนะครับก็คือเราไม่ได้อยู่ใน อเมริกานั่นเองนะครับ แล้วก็รายได้จากการทำธุรกิจ AdSense ก็เหมือนเดิมครับก็ต้องเป็นบทบัญญัติข้อที่เจ็ดวรรคที่หนึ่ง ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคืออะไรเนาะ <laughs> แล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามสนธิสัญญานะแล้วก็ตอบติ๊กคือติ๊กทุกข้อครับในฐานะที่เป็นพลเมืองผู้เสียภาษีในประเทศที่ระบุ นะครับเราเสียอ่ะลิขสิทธิ์ค่าทีวีก็ ตอบอันนี้เหมือนกัน นะครับ อัตราภาษีก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าไปใส่ สามสิบ นะครับ โอเค เราก็ติ๊กอีกเหมือนกัน แล้วก็กดถัดไป ได้ดำเนินการกิจกรรม สำหรับ Google สหรัฐอเมริกาหรือไม่ หรือว่าคาดว่าจะดำเนินในอนาคตหรือไม่ เราตอบว่าไม่นะ เราจะไม่ดำเนินการ อ่า ติ๊กไปนะครับ ตามนี้แล้วกันเนาะ มันยาว ผมกดถัดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกสาร เราก็รับเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ข้อตกลงตามเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ เราก็ตอบ ยอมรับ นะครับ เขาอาจจะส่งมาเป็นไปรษณีย์ เอ้ย ส่งเป็นอีเมลเนาะ เป็นอิเล็กทรอนิกส์กันนะครับ ตอบตอบถัดไป แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะ มันเยอะก็ไม่อธิบายแล้วกันนะครับ อ่านเอาหน่อยนะ แล้วกดถัดไป พยายามจะไม่ตัดนะครับ ขอรับรองกันนี่ ขอรับรอง ต่อไปนี้ยินดีรับโทษ กรณีแถลงข้อความอันเป็นเท็จ อ้าว ติ๊กถูกไป ฉันยืนยันจะส่งแบบฟอร์มภายใน สามสิบ วันนะโอเค ข้าพเจ้ารับรอง ยินดีรับโทษ ก็ต้องตอบอะครับ ไม่ตอบมันไม่ได้อะ ไม่ติ๊กได้ไหมลองไม่ติ๊กแล้วกันนะครับ ผมไม่ติ๊กตรงนี้นะ นะครับ ไม่ติ๊กตรงนี้ ลายเซ็นของคุณ ฉันคือผู้รับผลประโยชน์คือฉันนะครับ ลองดูนะกันนะครับ ตรงเมื่อกี้มีไม่ติ๊กอยู่หนึ่งอันนะ ตรงนี้นะครับ อ่า โอเค แล้วก็ นามผมก็เป็นอย่างนี้กดส่ง ดูซิไปไหม โอเค ตรงเมื่อกี้ไม่ติ๊กก็ได้นะ ก็ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน <laughs> แต่สาระสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าเราจะเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ภาษีข้อมูลของคุณได้รับการยอมรับแล้วแบบฟอร์มนี้นะครับ ของอเมริกานะ สหรัฐอเมริกา ที่อยู่ก็เป็นประมาณนี้ อนุมัติเรียบร้อย ส่งเมื่อวันนี้ แบบฟอร์มหักหน้าที่จ่ายเรียบร้อยนะครับ ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ รายงานภาษี การจัดส่งตามกำหนด หมดแล้วมั้ง เท่านี้แหละ นะครับ หลังจากนี้ก็รอ อีเมลยืนยันหรือเปล่าไม่ทราบ แต่ทำตามนี้ เห็นทุกคนก็ทำตามนี้กันหมดนะครับ แล้วก็บอกอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอจบการรีวิวการกรอกแบบฟอร์ม การเสียภาษีของสหรัฐอเมริกานะครับ ทำตามที่ผมรีวิวไปเลยเนาะ นี่ของผมก็จะหมดอายุอีกทีก็วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ นี่ก็เรียบร้อย